แล้วก็อีกประเด็นคำถามหนึ่งเลยพี่น้องถามว่า เก็บน้ำไว้ในแท่ง เต็มแท่งเลยพี่น้อง ปรากฏมีแมลงสาบ ลงไปว่ายน้ำเล่น แมลงสาบยังไม่ตายที่พี่น้องน้ำในแท่งนี้เป็นน้ำสะอาดหรือสกปรกหรือมาอย่างไรต้องทำอย่างไร เนาะ
ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 097-2-77983-0
อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องเนาะนมมาเล่นเนาะแมงสาบวายมัง นะเพราะตัวดีรีของแมงสาบที่มันเป็นมีชีวิตนี้พี่น้อง อันนี้มันเป็นสัตว์ที่สะอาดเนาะ แต่ถ้ามันตายนี่มันก็เป็นซาก เป็นซาก เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องยินมายังอยู่แมงสาบบินปรูก็มาปั๊บเกาะเนี่ยก็มันเกาะไปเลยพี่น้องก็มันไม่ที่เหี่ยวมันไม่ที่ขี้มันไม่ที่อะไรต่างๆนะก็มันเป็นสัตว์ที่ สะอาดนะเพราะฉะนั้นน้ำในแท่งที่พี่น้องว่าใส่เต็มอยู่นี่ ก็ถือว่าเป็นน้ำที่สะอาดปกติเหมือนเดิม เนาะถ้ามันวิ่งไปวิ่งมาก็เคี่ยออกนะก็สามารถที่จะใช้ได้พี่น้องสามารถที่จะใช้ได้ นะแต่ถ้าว่ามันเป็นซากตายที่ตกเล่นลงไป อะไรต่างๆเราคอยมาประเมินกันแล้วว่าน้ำนี้ได้มา2 กะโหล216 ลิตรโดยประมาณพี่น้อง นะถ้าเป็นน้ำที่มากแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงสีกลิ่นรสเนี่ยก็ถือว่า ใช้ได้เนาะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่บอกว่า น้ำที่ใส่ไว้เต็มแท่งแล้วนะมันว่ายไปว่ายมาก็ไม่ปลือเลยพี่น้องนะสามารถที่จะใช้ได้อย่างปกติ เนาะวัลลอฮุอาลัม นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์